ทนายณัฐนะครับ ค้างสามงวดติด ยึดรถได้หรือไม่ ประเด็นคำถามนี้ผมจะตอบให้นะครับ เพราะว่ามีลูกความโทรมาสอบถาม หรือว่ามาปรึกษากันเนี่ย เยอะมาก ฟังชัดๆนะครับ ในกรณีที่ว่าคุณเช่าซื้อรถยนต์ รถเก๋ง รถกระบะ หรือรถมอเตอร์ไซค์ พวกนี้จะมีประกาศคณะกรรมการควบคุมสัญญาไว้โดยเฉพาะเรื่อง สามงวดติดและ สามสิบ วัน แต่ถ้าเป็นกรณีของรถบรรทุกที่มีขนาดตั้งแต่ หก ล้อ สิบ ล้อ เทรลเลอร์ขึ้นไปเนี่ย อันนี้คุณต้องไปดูสัญญาเช่าซื้อขณะที่คุณทำกันไว้ว่าให้ค้าง สาม งวดหรือค้าง หนึ่ง งวด ถ้าค้างเพียง หนึ่ง งวดคุณผิดสัญญา ก็ถือว่าคุณผิดสัญญา ลักษณะของสัญญามันจะแตกต่างกัน ต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อน ทีนี้จะมาพูดถึงในกรณีของรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ ถ้าคุณส่งไม่ไหวค้างกัน สาม งวดติด และยังไม่มีหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อมา สามสิบ วันนับแต่วันที่คุณได้รับเนี่ย หรือคุณได้รับแล้วยังไม่ครบ สามสิบ วัน อย่างนี้ถ้าตามหลักเลย ถือว่าสัญญาเช่าซื้อฉบับนั้น ยังไม่สิ้นสุด คุณมีสิทธิ์ที่จะชำระค่างวด อ่า แล้วถ้าถามต่อไปอีกว่าเขามีสิทธิ์ยึดไหม ค้างสามงวดติดแล้วยังไม่เกิน สามสิบ วันนับแต่วันบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ ไฟแนนซ์ถือว่าเป็นเจ้าหนี้ ถือว่าเป็นเจ้าของรถคันนั้น เขามีสิทธิ์ติดตามยึดรถคืนได้ แต่ถ้าคุณไม่ยินยอมที่จะคืน เพราะสัญญาเช่าซื้อยังไม่เลิกกัน ยังไม่ครบสามงวดติด ยังไม่ครบ สามสิบ วันนับแต่วันได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ คุณไม่ยินยอมคืนรถ แบบนี้คุณไม่มีความผิดทางอาญานะ ต้องเข้าใจในประเด็นนี้ก่อน เมื่อคุณไม่คืนรถให้กับเขา แล้วในระหว่างเนี้ยคุณไปชำระค่างวดให้กับเขา อาจจะหนึ่งงวด สองงวด สามงวด แล้วบวกค่าติดตามตามที่เขาแจ้งมาในในเอกสารนะ คุณชำระเพิ่มเข้าไป ถือว่าสัญญาฉบับนั้นที่เขาบอกเลิกมาเนี่ย มันสิ้นสุดลง คุณก็สามารถผ่อนรถต่อไปได้นะ แต่ต่อมาถ้าปรากฏว่าคุณยินยอมให้เขาเอารถไปยึดรถไป เขาไฟแนนซ์จะมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งว่า เขาบอกว่ายึดรถไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาทวง เดี๋ยวค่อยมาเอาคืน เดี๋ยวค่อยมาไถ่คืน ทีนี้ครับ การไถ่คืนในขั้นตอนนี้เนี่ย คุณจะต้องเสียค่างวด สาม งวดติดกัน และคุณจะต้องชำระค่าติดตามของเขาด้วย ซึ่งยอด สาม งวดแล้ว ยังมีค่าติดตามทวงถามเขาเพิ่มเข้ามา ซึ่งจะประมาณ หกเจ็ด พันถึง หนึ่งหมื่น นี่ เท่ากับว่าถ้าคุณจะไปไถ่คืน ถ้าคุณยินยอมคืนเขาไปเนี่ย คุณต้องชำระ สาม งวดติด และค่าติดตามเขา เผลอๆเป็น สี่ งวดซะด้วยซ้ำ ซึ่งมันเป็นเงินก้อน คุณเองก็ไม่อาจที่จะชำระได้ คิดว่าไม่ชำระได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าจำนวนเงินมันเป็นก้อนมันเยอะ เพราะฉะนั้น คุณจะคืนหรือไม่คืนหรือยินยอมจะให้หรือไม่ให้เนี่ยถ้ายังไม่เกินสามงวดติดและไม่เกินสามสิบวันนับแต่วันบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อคุณไม่ผิดคดีอาญาต้องเข้าใจในหลักการนี้นะครับ หลังจากที่เขายึดรถไปแล้วเขาจะมาฟ้องเรียกค่าส่วนต่าง ถ้าปรากฏว่าเขายึดไปในระหว่างที่คุณค้างสามงวดติดและไม่เกินสามสิบวันนับแต่วันที่คุณได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อแบบนี้เราจะมีข้อกฎหมายสู้ให้จ่ายยอดที่แท้จริงคุณไม่ต้องไปจ่ายยอด ที่เขาฟ้องมาเป็นแสนเป็นล้านเพราะคุณไม่ได้ผิดสัญญาเช่าซื้อยังไม่ครบสามงวดติดยังไม่เกินสามสิบวันนับแต่วันบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อคุณมายึดรถคืนไปเอง พอเข้าใจในหลักการเบื้องต้นนะครับฝากไว้ด้วยครับถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจขอบคุณครับ